ชิเมจิดำกิมจิ
ลิ้นจี่ค่ะ
ถ้าเป็นช่วงเห็ดป่าก็จะมีเห็ดฟางแล้วก็เห็ดตับเตาครบเซตเลยถูกต้องครับทุกเมนูต้องมีเห็ด
เตรียมคาเบล่าแมน
แต่จะบอกว่า
ที่อยากดูหนังเรื่องก็ไรเดอร์
คือมันเป็นแกงเห็ดที่เขามีการใส่
อยากดูหนังอยากดูหนัง
ซีฟู้ดลงไป
เป็นเมนู
ไอ้ กระโหลกไฟนั่นน่ะ
แกงเห็ดเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ยอดฮิตเลยครับลูกค้าสั่งเยอะมาก
มันเข้ากันได้ไงอ่ะพี่แนน
ที่อยากดูอ่ะ
มาจากการที่เราเอามา mix ครับทดลองกินดูแล้วเวลาเราต้มอย่างนี้ครับวัตถุดิบพวกนี้เขาจะมีความมีรสชาติมีเอกลักษณ์ของเขามีความอูมามิในตัวเขา
มีเจ
ซึ่งไม่ต้องปรุงเยอะเลยครับเพราะอย่างเช่นเราใส่เนื้อปลาใส่กุ้งลงไปมันจะมีความหอมละมุนอยู่ในนั้นเลย
อืม
คือร้านเนี่ยไม่ได้มีโต๊ะนั่งแต่เขาบอกว่าขายเนี่ย ไม่ต่ำกว่าร้อยหม้อ
สองร้อยหม้อ
สองร้อยหม้อต่อวันพี่เห็นเอาสูตรการทำมาจากไหนเนี่ย
ได้มาจากพี่สาวครับพี่สาวที่เขา ขายแกงเห็ดอยู่ที่ซอยกิ่งเกตชื่อ
เอ๊ะ
อืม
ร้านแกงเห็ดของเจ๊ต้อยเขาให้สูตรแกงเห็ดมาแล้วเราก็เอามาต่อยอดเพิ่มเติม
เจจ้า